โตแล้วนะ
วันนี้เราก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาตกปลาสวายนะครับ เป็นลูกปลาสวายครับ เดี๋ยวให้ดูครับ โอเคครับ ซึ่งผมได้ปลาสวายแล้วครับ ตัวหนึ่งเป็นลูกปลาสวายตัวเล็กนะครับ อ่า แล้วซึ่งเดี๋ยววันนี้เราต้องมาดูกันครับ ว่าจะได้ปลาอะไร จะได้ปลาสวายกี่ตัวมาดูเลยครับ ออมมาเนี่ย เดี๋ยวมาถือโทรศัพท์ให้พี่หน่อย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวหนูทำโต
ไม่น้ำตกเนี่ยอมยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ส่องไปตรงทุ่น
ดูแลเบ็ดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเบ็ดมันบ้า
ได้เลย ได้เลยครับทุกคน เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ผมมาถือผมมาถือก่อน โอ้ โอ้ยนี่ครับทุกคน โอ้โอ้ยโอ้ตัวยังใหญ่เลย เออ นี่ครับ ฝีมือครับใช้ไส้เดือนตกนะครับเนี่ยปกติปลาสวายมันจะไม่กินไส้เดือนครับ เดี๋ยวนะครับขอเดี๋ยวขอปลดเบ็ดก่อนครับ อ่ะถ่ายมามาดูนี่ครับ นี่ นี่ครับปลาสวายลูกลูกสวายตัวอย่างใหญ่อะ ดิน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 
จะไปกลัวมันทำไม
แป๊บนึงนะครับทุกคน นี่ครับโอ้โห โอ้ นี่ครับ
อ่ะพี่ถือ
โอเคครับเดี๋ยว ลองไปตัวต่อไปกันครับ โอเคนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาตก ต่อนะครับ เหนื่อยจริงๆครับทุกคน อันนี้ครับ ไส้เดือน นิ้วบังกล้องไส้เดือนครับ ไปครับ อาจจะมัวๆหน่อยนะครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายครับ ลมครับ อันนี้คือลมนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ใกล้จะได้ปลาเลยครับ
งั้นเดี๋ยวมานะแป๊บนึง
ทุกคนตอนนี้เปลี่ยนมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ
เหนื่อย เดี๋ยวขอจะไปดูปลาสักหน่อย อ้าวปลาเป็นฝาแฝดกันเลย
ครับ ย้ายมันตกนี้แทนก่อนหน้านี้ตกตรงบ่อนู้นนะครับ บ่อนู้นนะครับ เดี๋ยวย้ายลองลองย้ายมันตก
เมื่อไหร่ไกด์จะมาวะใช่ไหม
ใช่ไกด์มาช้านะครับปลาสวายขึ้นครับทุกคน มาแล้วครับ เดี๋ยวรอดูกันครับ ตัวต่อไปจะได้หรือไม่
ถ้าปลาสวายก็ไม่ปลาหมออ่ะ
สวายขึ้นเต็มเลยครับ ตอนนี้ครับ เรือสายพันธุ์ โอมดึงออก โอม โอมเอาเบ็ดที่มันเกี่ยวเอาออก แป๊บนึงนะครับ อัน อันนี้ยังไม่ใช่ปลากินนะครับ โห ทำน้ำเป็นงี้วะเนี่ย ลองดูก็แล้วกันครับ ผมว่าตรงนี้ไม่น่ามีนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้มาหมายใหม่แล้วนะครับ หมายนี้จะมีปลาหมอค่อนข้างเยอะใช้ได้ครับ
ให้มาเดินมาไกลได้ ฝากนะห้านาที เดี๋ยวไปเอาของก่อน
โอเค นี่ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ ตรงนี้ค่อนข้างร่มนะครับ แต่ปลาสวายมันจะไม่ค่อยเข้า โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ต้องจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าได้ปลาสวายสองตัวแล้วงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ บ๊ายบาย